ข้าพระพุทธเจ้า จะซื่อตรงจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
กิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีเป็นการรวมพลังเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ที่จัดขึ้นทั่วประเทศ ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและจากต่างประเทศทั่วโลก ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้แสดงออกถึงความสามัคคีความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์
ข้าพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จาก ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศ อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
ปกครองประเทศ ด้วยหลักนิติธรรม และธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุข แห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดี มีคุณธรรม ร่วมกันนำพาประเทศชาติ ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสุข
สงบสุข
สันติสุข
สันติสุข
จะรู้รักสามัคคี
จะรู้รักสามัคคี
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
และประชาชนตลอดไป
และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า ขอภาวนาตัวว่า จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืนในการพัฒนาประเทศต่อไปในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมความรัก ความศรัทธามายาวนาน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นคุณค่าของความเป็นชาติไทย ภาพแห่งความภักดีในวันนี้ เป็นเสมือนสัญลักษณ์ยืนยันอันหนักแน่นว่า ความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย จะแนบแน่นเช่นนี้ตราบนิจนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ